วันนี้ทรายจะถ่ายเนาะค่ะ ประเภทขนมถุงให้ทุกคนดูว่าที่อังกฤษเขานิยมทานขนมกันแบบไหนบ้างเนาะจ้ะพี่น้องคะ ตามที่คนถามมาว่า ขนมที่อังกฤษอันไหนอร่อย อันนี้คือยี่ห้อที่คนอังกฤษชอบมากๆ ก็คือ Walker เนาะพี่น้อง Walker จะเป็นยี่ห้อดั้งเดิมที่คนรู้จักกันมานมนานพี่น้องคะ แต่ว่าบางห้างเขาก็จะทำเป็นของยี่ห้อห้างของเขาเหมือนตัวนี้ค่ะ นี่คือยี่ห้อของห้างเขาเนาะ เป็นรสชาติเหมือนกันเลย แต่ว่าจะถูกกว่าเนาะค่ะ 48 บาทต่อ 1 แพ็ค แพ็คหนึ่งก็จะมีประมาณ 6 ห่อเล็กๆ เนาะพี่น้อง จะมีรสชาติเหมือนกันเนาะ รสชาติ 4-5 รสชาติแตกต่างกันไป Seabrook คนก็นิยมกิน แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ อันดับหนึ่งที่ทรายถ่ายให้ดูก็คือ Walker Seabrook ก็แพงขึ้นมานิดนึง 59 บาทเนาะจ้ะพี่น้องคะ Walker นี้จะแพง หมายถึงว่าแพงกว่าประเภทที่ทรายถ่ายมาให้ดูเนาะ นี่แหละ Walker ยี่ห้อของเปิ้นก็จะมีประมาณ 5 รสเนาะ 4-5 รสค่ะ จะมีทำเป็นแยกถุงเนาะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ 5 แพ็ค เก้า เอ้ย หกใน 1 แพ็คเนาะ 6 ถุง 97 บาท ถ้าซื้อสองก็จะถูกกว่า คือแพ็คละ 140 กว่าบาท ถ้าซื้อแยกมันก็จะแพงเนาะ ทรายก็จะนิยมซื้อทีละ 2 ถุงเนาะพี่น้องจ๋า หรือว่า 4 ถุงไปเลย เอาไปเก็บไว้ที่บ้าน มีรสชาติหลายรสชาติ เดี๋ยวทรายจะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ รสชาติดั้งเดิมเลยคือรสชาตินี้ Ready Salt ก็คือโรยเกลือเฉยๆ พี่น้องเนาะ ถ้าเราอยากจะซื้อแบบรวมก็จะมีพี่น้องคะ แบบรวมเป็น 1 ถุงมีหลายๆ รสรวมกันนะจ๊ะ นี่แบบนี้จ้ะ 1 ถุงมีหลายรสรวมกัน ซื้อไปเลย 2 แพ็ค ก็จะถูกกว่าซื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง นั่นแหละคือขนมที่เขานิยมกิน อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ ที่ฮูลาฮูปนี้จะเป็นยอดนิยมเหมือนกัน ฮูลาฮูป ฮูลาฮูปจะเป็นขนมที่กินเล่นเหมือนกันค่ะ มีรสชาติแตกต่างกันไปเนาะค่ะ ขายเป็นแพ็ค 99 บาท ซื้อ 2 แพ็คก็จะถูกกว่าค่ะ ซื้อ 2 แพ็คก็ 43 บาทเนาะ โดยประมาณ 143 บาทไหม นี่แหละจ้ะ มีเพิ่มขึ้นมาฮูลาฮูปคือรสบาร์บีคิว ก็แล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนเขาจะเพิ่มรสชาติขึ้นมา แต่รสชาติดั้งเดิมที่เขามี Cheese and Onion Ready Salt Salt and Vinegar Prawn Cocktail อะไรอย่างนี้พี่น้องคะเนาะ เดี๋ยวทรายจะไปเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่แหละ รสชาติเขาก็จะมีประมาณนี้ กินแล้วหยุดไม่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ต้องหยุด <laughs> เพราะว่ามันเป็นขนม มันไม่ใช่อาหารเนาะ ก็คือไม่ได้ของเพื่อสุขภาพ แต่กินเล่นๆ ได้ เหมือนบ้านเรานั่นแหละจ้ะเนาะ อันนี้คืออีกอันนึงของ Walker จะเป็นรูปแบบเฟรนช์ฟราย จะเป็นแท่งๆ ออกมา ก็รสชาติก็ตามที่เห็นเหมือนกันกับอันดั้งเดิมของเขานะจ๊ะเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็น Pringles เหมือนบ้านเรา Pringles เขาก็นิยมกินประมาณ 99 บาทในกล่องหนึ่งจ้ะ มีรสชาติหลายรสชาติตามที่เราต้องการเลือกเอาเลยพี่น้อง คล้ายๆ บ้านเราเลย Pringles บ้านเราราคาเท่าไหร่ไซไม่รู้เนาะพี่น้องนี่รสชาติที่น้องเมลีชอบก็จะเป็นตัวนี้มันออก sour and onion นะ มันจะออกเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็มีหัวหอมนะจ๊ะพี่น้อง sour เนาะนั่นแหละอันนี้คือแนะนำคนไหนอยากจะกินแบบรสชาติแบบไทยๆ เป็นของ Walker อีกตัวที่ออกมาเป็น Thai sweet chili หนึ่งห่อก็โดยประมาณเท่าไหร่เนาะ2.50 ปอนด์คือ 110 บาทโดยประมาณเนาะนี่คือแบบไทยเราเผ็ดเนาะค่ะเผ็ดนิดนึง แต่ว่าฝรั่งนี่บอกว่าเผ็ดมากเนาะสามีทรายบอกเผ็ดเกินเขาไม่ชอบ แต่ว่านี่คือเขาทำออกมาพิเศษเนาะพี่น้องจ้านี่คือ เป็นขนมถุง อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งที่น้องเมลีชอบทานก็คือโตริโตโตริโตก็ดูเอาเลยค่ะ โดยประมาณก็ถุงละประมาณร้อยเท่าไหร่2.50 110 บาทโทริโตก็ค่อนข้างจะแพง มีหลายรสชาติเหมือนกันค่ะ แบบที่แบบมีที่จุ่มๆ dip มันนะจ๊ะหมายถึงว่าแบบนั้นก็มี น้องเมลีก็ชอบกินโทริโตก็ชอบเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี ทุก ๆคน
Watch out.
วันนี้เนาะมีคนถามว่าขนมที่อังกฤษอันไหนอร่อยก็เลยดีเลยจะได้ทำวิดีโอให้ทุกคนดู
It's upside down.
เออ มันจะเป็น popular เลยขนม
Popular.
ขนมถุงนะจ๊ะเนาะยี่ห้อเขาเรียกอะไรไหมคือนี่
Walkers crisps for people that walk a lot.
ยี่ห้อ Walker คนจะชอบมากเนาะพี่น้องคะแล้วมันก็จะมีรสตามที่ทรายถ่ายให้เห็นรสที่ทรายแนะนำนะคะรสที่ทรายแนะนำก็คือ cheese and onion ก็คือชีสแล้วก็หัวหอม เอานี่ไหมขึ้น
It's really the only major crisp brand in UK now because all the when I were a kid there was one called oh
Doritos.
No, that's another one. Oh, what was it called? I can't remember.
เมลีชอบรสอะไรคะ
Squares.
น้องเมลีชอบรสอะไร ที่สุดนะ
What's this one?
I like that one.
เมลีชอบ prawn cocktail เนาะพี่น้อง prawn cocktail ก็จะเป็นรสอีกรสหนึ่งที่แนะนำให้คนให้กินใครมาอังกฤษเนาะให้ลองรสนี้เอาเมลีหนูกินแล้วก็บอกด้วยสิมันเป็นยังไง
No, I want to try this one.
อ๋อ
Which one are we doing first? Right. The traditional way to open a packet of crisps in England is like this.
No.
Like that.
<laughs> Yeah.
My grandma looked round, she thought a sniper had got her.
<laughs>
Right.
อันนี้รสอะไร
Salt and vinegar, the basic crisp.
Yeah.
Well, plain crisp.
Salt Salt and vinegar.
Eat it.
I say if you got an ulcer in your mouth or on your tongue, these can be quite stingy.
Taste the vinegar.
Vinegar ก็คือน้ำส้ม อันนี้จะเป็นรสที่แปลกๆ ใครอยากชอบหรือใครอยากลองเนี่ยน้ำส้มลูก Salt ก็คือเกลือเกลือแล้วก็น้ำส้มมันก็จะออกแบบจี๊ดนิดนึงอะนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรสแปลกๆ ใครชอบลองลองดู
Made out of potatoes.
ทำจากมันฝรั่ง โอ้แต่ว่าทรายชอบที่สุดก็คือรสนี้กับคุณย่า Grandma favorite เด้อ Mom your favorite.
Yes.
ย่าชอบย่าอยู่ฝั่งนั้นนะคะ ย่าชอบ cheese and onion cheese and onion ก็แนะนำให้ลอง
You've almost ate all of them.
Well,
กิน
testing it.
แบบไม่อยากหยุดค่ะ เหมือนกับเลบ้านเรา แต่ว่ามันอร่อยกว่านะสำหรับทรายว่ามันจะเป็นแผ่นบางๆเนาะ Cheese and onion นี่แนะนำให้ลอง
That's the next favourite.
Which a flavor you like number one?
Prawn cocktails, I think.
Prawn cocktail Prawn cocktail ก็คือตัวนี้ Prawn cocktail อันคนที่ชอบเยอะที่สุดนะคือ cheese and onion แล้วก็มา prawn cocktail Prawn cocktail มันก็จะเป็น
I thought this was the number one flavour in the UK.
อืม
What is it?
It doesn't say which cheese it is though.
How?
Prawn cocktail มันออกรสยังไงนี่
There's lots of-
I don't know. Maybe they put prawns.
What do you think? Haven't analysed that.
I like this one มันจะ หอมหอมๆพี่น้องหอม
I like that one.
Do you think there's more cheese than onion, or do you think there's more onion than cheese?
I think there's more cheese.
Don't know ไหมแต่ I like this one more กินง่ายอร่อยไม่อยากวางเลยค่ะ แต่ว่าก็เหมือนเรารู้เลยว่า มันเป็น อาหาร
This one's one of my favourites.
เป็นอาหารที่ไม่สุขเพื่อสุขภาพ แต่ก็กินได้ เอาเป็นขนมไหมไม่ขนมแบบว่า ของกินเล่นก็ไม่ได้เพื่อสุขภาพหรอกจ้ะก็กินได้แต่ว่าเราไม่ได้กินตลอดนะ
Just two bags.
คนที่นี่จะนิยม เอาใส่ห่อข้าว แต่ต้องมี crisp ด้วยเขาเรียก crisp
It's just small anyway.
ที่นี่ Crisp.
I found the This is probably the most original flavour out of them all.
Yeah, that's the basic.
อันนี้ basic ก็คือ
Them off.
Red Diesel
Why do I always have to finish them?
เป็นรส
Because I started them.
เป็นรสที่ basic basic คือรสเกลือเนาะพี่น้อง
I do like the baked ones. A bit like Pringles.
มันมีอีกแบบนี้แหละแต่ baked one ก็คือจะตัดชิ้นใหญ่กว่านี้นะ You want to try this one?
Grandma again thought you'd been shot again.
<laughs>
Ready, ready.
เอากระสิกินไปสู่อันเนาะไมเคิลก็ได้
Bit boring.
เนี่ย Ready Salt เนี่ยมันแบบว่าน่าเบื่อแต่ว่ามันไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบ
But all right. They do a job.
รสเกลือน่ะนะ เหมือนกับมันฝรั่งแล้วก็โรยเกลือเฉยๆรสที่ใส่ชอบที่สุดก็คือนี่แหละ Cheese and Onion แนะนำนะคนไหนมาที่ประเทศอังกฤษจะต้องลองค่ะ Cheese and Onion นักเรียนนักศึกษา ที่มา
Quite like this job.
เรียนมาศึกษาที่อังกฤษเขาจะชอบกินกันเหมือนกัน อันนี้จะเป็นขนมถุงที่แนะนำ Walker เขาเรียก Walker
There's a few more for you to finish in that one.
No, don't want to.
You need to test them, Malia. They're all right for you. I've tested them.
I want to try and make the rainbow. There's no orange or yellow.
มันจะมีกี่รสเมรีมี salt vinegar ready salt แล้ว
Yeah.
ก็ cheese and onion แล้วก็
I'm not holding it for you.
prawn cocktail สี่รส
Here's his prawn cocktail.
สี่รส อย่าง
Hold on to your drawers, Grandma.
<laughs> Angry.
How many are you going to eat?
I'm testing them. Right, these are quite good.
You ate like four at once.
Not that they taste anything like prawn cocktail.
Prawn cocktail มันจะเป็นแบบ
I want to try one, please.
Mm-hmm.
เปรี้ยวเปรี้ยวนิด
Yeah, they're all right. A lot of flavouring on it, isn't there?
เนี่ยมันมีรสชาติแบบ โอเค
I suck on them. I'll eat this packet.
But I don't really any prawn cocktail in there.
หืม
It's just flavourings. We sometimes have crisp sandwiches.
Yeah.
That's what some people do at school.
Yeah.
Crisp sandwich ก็คือเอา
Very easy.
นี่เหรอ ใส่ในทำเป็นแซนด์วิช
Bit messy though.
แต่ก่อนเมลีชอบ prawn cocktail ไม่ใช่เหรอยิ่งหมายถึงรสมัน แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น salt vinegar บ่ตัวไหนเธอชอบที่สุด
Ah, that one. No.
Salt and vinegar มาเปลี่ยนแล้ว
Go.
แต่ก่อนซื้อแต่ prawn cocktail สีนี่ สีส้มๆนี่มาอ๋อสรุปแล้วมันมีอยู่สี่รสนะคะ พี่น้องคะมีสี่รสรส prawn cocktail คนก็ชอบกินเยอะ รสที่คนชอบกินเยอะก็
Uh-oh.
cheese onion เป็นรสชาติที่คุณย่าชอบที่สุดนี่ตัวนี้กินทุกวันคุณย่าวันละซอง แล้วก็ salt and vinegar vinegar ก็คือน้ำส้ม เป็นรสแปลกๆลองชิมดูนะ
Can you pass me water, please, Daddy?
แล้วก็ รสทั่วๆไปก็คือ ready salt ก็คือ มีแต่เกลือ
I've almost drank all of
What's
นี่
it.
this here?
มีอยู่สี่รสพี่น้อง เนาะ
What is giving you a chestnut?
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อยากให้ทุกคนลองถ้าคนไหนมา
Candy Plenty.
อันนี้เมลีก็ชอบเนาะเมลีฮูลาฮูปฮูลาฮูปเป็นอีกหนึ่งรูปแบบเนาะอีกหนึ่งรูปแบบ
And some people eat another famous thing called Pringles.
อย่าแต่ว่าอันนี้คือคนชอบเยอะฮูลาฮูปก็จะมีรสชาติ หมายถึงว่ารสคล้ายๆกัน เนาะ
Can I have the blue one?
เดี๋ยวก็จะมี salt vinegar
That's cheese and onion.
โอ้ตัวนี้บอก cheese onion มัน โอ้ cheese onion ตัวนี้อะไรลูกอ่านให้แม่แม่ไม่เห็น
Yeah, Salt and vinegar.
อันนี้ salt vinegar
Yeah, they're more little packets.
อันนี้ Original
Look, they're more tiny.
Well, they are little, aren't they?
That's my packet.
Oh,
Get your own.
These are pretty good. You used to put them on your finger. But the little ones as well. You go on your little fingers.
<laughs> Yours are too big.
The fun with these is the shape.
I like the shape.
It's a nice texture to eat.
I like these just because you can put them on your fingers.
Well, I can't get them on my finger because they're baby ones.
You need mama, dada one.
อันนี้รสอะไรเมนี่
That's salt and vinegar.
อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบกลมๆ บางๆนะพี่น้องกลมๆบางๆนี่
Daddy, do you like my ring?
Yeah.
เหมือนเมลีเอาใส่นิ้วนี่จ้ะมันก็จะกรอบเนาะค่ะพี่น้องกรอบกว่าที่เป็นที่ตัดเป็นแผ่นบางๆแบบนี้เนาะคนละยี่ห้อนะจ๊ะคนละยี่ห้อ อันนี้เขาเรียกฮูลาฮูปพี่น้องฮูลาฮูปมันจะกรอบเนาะอร่อยฮูลาฮูปนี่ก็อร่อย คนก็ชอบนิยมเอาใส่ในห่อข้าวเหมือนกันเนาะตัวนี้ เป็น snack พี่น้อง
Daddy. Daddy.
Original are just plain, but they are nice.
I'm rich.
It's the shape, isn't it?
Daddy, I'm rich.
The way they're rich in what?
Gold. Look, rich.
I think
กินแล้วไม่อยากหยุดพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องหยุด เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารเป็นของกินเล่น ลองนะพี่น้อง ขนมที่อยากให้ทุกคนลอง ที่ทรายชอบกิน หมายถึงขนมถุงนะ เดี๋ยวอย่างอื่นจะเอามาให้ลองอีก
Well, this is just the same but salt and vinegar. These are my favourites. Oh, these are. They're very strong.
Which favorite?
Very strong.
I like them.
อันไหนนี่เมลี
Salt and vinegar.
Salt vinegar เมลี
Put your glasses on.
ก็ salt vinegar ไมโครชอบ มันจะออก
I'll just
ออกจมูกเลยจ้ะ ออกดังเลยออกจมูก
Strong, aren't they?
You like it?
They're these in Thailand.
I don't know เนาะขนมถุง ขนมถุงของคนอังกฤษนี่แหละที่เขานิยมกินกัน แต่เอามาให้ดู แต่มีหลากหลายถ้าเป็นของหวานเป็นขนมอย่างอื่น พวกอย่างอื่นเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกเนาะอันนี้ที่บ้านทรายชอบนี่สองยี่ห้อนี้ไม่ขาดขาดไม่ได้เอาคุณย่ากินประจำคือ นี่ละตัวนี้ละนี่นี่คุณย่ากินประจำเนาะไปบ้านนี้ไปแล้วมันยาวแล้วไหมขึ้นทูลอง ไปเมลี่
Bye bye.
Bye bye ค่ะ bye bye.